สุดยอดมากเลยท่านผู้ชม สวนองุ่นนะครับ ดูดิครับ พามาดูองุ่นนะครับท่านผู้ชม โอ้โห เต็มเลยนะครับ อืม ดูดิเต็มเลยนะครับ องุ่นนะครับ
นี่หนูจะกินอันยาวๆกับอันนี้นี่
เต็มไปด้วยอังสวนองุ่นหลากหลายสายพันธุ์นะครับ มีหลากหลายสายพันธุ์
เนี่ยอันนี้ใส่มัด
เต็มเลยนะครับ โอ้ดูดิ นี่ครับท่านผู้ชม โอ้ มีสวนองุ่นอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม เราไม่เคยมาก่อน ไม่ไม่เคยมาที่นี่มาก่อนเลยนะครับ ดูดิครับ ครับ บริเวณนี้จะอยู่ที่อำเภอ เมืองยโสธรนะครับ ดูดิครับ ดูดิครับ โอ้น่ากินมากนะครับ สวยๆทั้งนั้นนะครับ อยู่ริมถนนแจ้งสนิทเลยนะครับท่านผู้ชม ดูดิครับ โอ้โหนะครับ สวยงามมากนะครับโอ้โหเขาปลูกเป็นเป็น อย่างนี้เลยโอ้โหดูดิ อย่างสวยเลย โอ้โห เราไม่เคยเข้ามาแถวนี้เนาะเราไม่รู้ว่ามันมีสวนองุ่นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมดูดิครับ โอ้โหสุดยอดมาก เออพวกเราก็ไม่เคยแวะเข้ามาเลยนะครับ ดูดิ นะครับ เต็มเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่น่าเชื่อปลูกองุ่นในอีสานเขาให้ผลผลิตดีขนาดนี้นะครับ โอ้ เต็มเลยนะครับ ดูดิครับ มีแต่องุ่น โอ้โห โอ้ เพิ่นปลูกง่ายๆอย่างนี้เลยเนาะทำเป็นสวนอย่างนี้เลย
เอาไปเฮ็ดเถอะเนี่ย
เออมันไม่โหพี่ก็พูดไป เหมือนง่ายเลยชมพู่ <laughs> ดูท่าจะยากอยู่นะ ดูดิ
ของแท้เลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากอื้อหือของแท้ของแท้นะครับท่านผู้ชม
องุ่นไหม
ดูดิ โอ้โหแต่ลูกสวยๆ
สวัสดีค่ะ